เช้าวันที่ สิบสอง สิงหาคมคราใด พี่น้องกะเหรี่ยงฝั่งตะวันตก ต่างหลั่งน้ำตาและความเศร้า ย้อมปนพร้อมสายฝนเดือนแปด เพื่อเป็นการระลึกถึงกยอมือนี กะเหรี่ยงฝั่งตะวันตก แด่ซอบาอูจี อดีตผู้นำ เค เอ็น ยู และเราวีรชนคนกล้า ได้สละชีพกอบกู้อิสรภาพชาวกะเหรี่ยง เพื่อแผ่นดินเขียวกอซูเล หรือกอทูเล ที่ทุกคนไทยรู้จักกันดี ซอบาอูจี หรือบาอูจี เติบใหญ่ที่ชันเมืองพะสิง ในครอบครัวขุนนางชาวกะเหรี่ยง เขามีโอกาสเข้าเรียนหนังสือในเมืองตั้งแต่วัยเยาว์ หลังจากจบออกมาจากเมืองพะสิง ได้ไปเรียนต่อที่เมืองมะละแมง ก่อนข้ามน้ำข้ามทะเลบินอย่างกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ที่มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดกรุงลอนดอน เขาเรียนกฎหมาย จนจบออกมาแล้ว เขาเป็นนักกฎหมายตามวิชาที่เล่าเรียนมา ระหว่างพำนักอยู่ลอนดอน เขาใช้ชีวิตคู่กับหญิงสาวอังกฤษจนมีบุตรสองคน และต่อมา เขาพาครอบครัวเดินทางกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิด ที่เมืองพะสิงในต้นเดือนมีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า หลังภรรยาสาวคลอดบุตรคนเล็กได้ไม่นาน แต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เขาคาดก่อนแล้วว่า ทหารญี่ปุ่นต้องกรีธาทัพบุกพม่า เขาขอให้ภรรยารีบพาบุตรออกจากพม่ากลับอังกฤษ ขณะตัวเขาเองจะขออยู่ร่วมชะตากันกับเผ่ากะเหรี่ยงต่อไป สงครามโลกครั้งที่สองในพม่าก็เริ่มขึ้น หลังญี่ปุ่นบุกเข้ามากลางปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ญี่ปุ่นกับอังกฤษยกทัพมาทำสงครามกันในพม่า กะเหรี่ยงและพม่ากลายเป็นตัวแทนของสงครามให้กับทั้งสองฝ่าย กะเหรี่ยง เลือกอยู่ฝ่ายอังกฤษ ต้านการบุกรุกเข้ามาของญี่ปุ่น ขณะที่พม่าร่วมมือกับญี่ปุ่น ขับไล่อังกฤษออกไปให้พ้นจากถิ่นพม่า กลางเดือนพฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง น้าชายบาอูจีที่เป็นหนึ่งในตัวแทนรัฐมนตรีคนสำคัญของกะเหรี่ยง ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมบนบ้านทั้งครอบครัว ที่ชานเมืองมอยา โดยทหารญี่ปุ่นให้ความร่วมมือกับพรรคคอมมิวนิสต์ของพม่า การกระทำดังกล่าว เหตุการณ์ร้ายครั้งนั้น สร้างความร้าวฉาวแก่ฝ่ายสูญเสีย และเป็นต้นตอหนึ่งของความรุนแรงระหว่างกะเหรี่ยงกับพม่า บาอูจีเองในฐานะนักเคลื่อนไหวทางการเมือง ได้พยายามไกล่เกลี่ยกันทั้งสองฝ่าย ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกครั้ง ปลายปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก หลังญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง และขับไล่ญี่ปุ่นออกจากพม่าได้ กระแสการเรียกร้องรัฐกะเหรี่ยง สูงขึ้น ตัวแทนกลุ่มหนึ่งของกะเหรี่ยงนำโดยบาอูจี เดินทางไปอังกฤษเพื่อยื่นข้อเสนอให้กะเหรี่ยง มีรัฐอิสระปกครองตนเอง ที่ครอบคลุมลุ่มน้ำสารวิน เขตตะนาวศรี และบางส่วนของภาคโคะ ซึ่งเดิมเป็นถิ่นกะเหรี่ยงอยู่แล้ว แต่รัฐบาลอังกฤษ ยังคงปฏิเสธ ต้นเดือนมีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีการประชุมครั้งใหญ่ของกะเหรี่ยงและตัวแทนชนเผ่าหลายท่าน เสนอให้ทำหนังสือยื่นต่อรัฐบาลอังกฤษอีกครั้ง เพื่อแบ่งดินแดนให้กับกะเหรี่ยงได้ปกครองรัฐตนเองตามข้อเรียกร้องเดิม เนื่องจากครั้งนั้น นายพงอองซาได้ปฏิเสธในที่ประชุมอย่างชัดเจนว่า จะไม่มีการแบ่งรัฐใดเกิดขึ้นในสหภาพพม่า ขณะนั้นผู้นำหลายท่านของ เค เอ็น ยู ได้ขอให้บาอูจียุติบทบาทเล่นเกมการเมืองในสหภาพกับพม่า การยุติบทบาททางการเมืองดังกล่าว ก็เพื่อเป็นการลดการกดดันของพม่า และเพิ่มผลประโยชน์ส่วนรวมของเผ่าพันธุ์ เขาปลีกตนลาออกจากตำแหน่งคณะรัฐมนตรีในเช้าวันถัดมา ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ได้เกิดเหตุการณ์บ้านเมืองวุ่นวายอย่างหนัก เมื่อกะเหรี่ยงกลุ่มหนึ่งที่ไม่พอใจการกระทำของรัฐบาลพม่า ได้บุกเข้าปล้นธนาคารเป็นการล้างแค้น แต่การกระทำดังกล่าวส่งผลกระทบโดยตรงต่อภาพรวมของกะเหรี่ยงเอง และเพื่อปกป้องชื่อเสียงในทางการเมือง บาอูจีได้ยกที่นาของตนกว่า หนึ่งพัน ไร่ให้กับรัฐบาลพม่า เป็นการชดใช้จำนวนเงินทั้งหมดในธนาคารที่ถูกปล้นไป นับตั้งแต่นั้นมา บาอูจีจึงสัญจรไปยังหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่กระจัดกระจายตามเทือกเขาน้อยใหญ่ ระดมผู้คนร่วมสามัคคีเป็นปึกแผ่น เพื่อต่อต้านพม่าและกอบกู้เอกราชของชนกะเหรี่ยงกลับคืนมา หมู่บ้านเซดอเดอ ตั้งอยู่ในซอกเขาดงลึก มีพี่น้องชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่กันไม่กี่หลาคันเรือน แต่ครั้งมีข่าวผู้นำจะมาอย่างหมู่บ้าน ต่างสุขดีใจเตรียมขบวนต้อนรับเป็นกันใหญ่ เช้าวันถัดมาสองฟากทางเข้าของหมู่บ้าน ก็เต็มไปด้วยขบวนแห่ ชาวบ้านใจจดใจจ่อรอด้วยความคาดหวัง ท่านผู้นำคงเป็นบุคคลที่จะมาในชุดเต็มยศสง่างาม แต่คนแล้วคนเล่าในกลุ่มที่เข้ามา ไม่มีคนใดดังวากหวัก เมื่อเห็นเพียงผู้ชายมันในเสื้อชนเผ่ามอซอกับกางเกงขาก๊วยลงจากหลังม้า เรียกประชุมชาวบ้าน ตั้งแต่กลับจากอังกฤษมา บาอูจี เขาอุทิศชีวิตส่วนใหญ่กับผู้ยากไร้ กระทั่งเขาเข้าใจหลากหลายชีวิตของพวกเขาอย่างสุดซึ้ง ผืนนาอันกว้างใหญ่ที่ตกทอดจากมรดก เขาปันให้คนไม่มีที่มาทำมาหากินโดยไม่ปริปักษ์เอ่ยขอเก็บค่าเช่านา และหากใครใดเดือดร้อน พร้อมให้ความช่วยเหลือ ไม่ถือตัวและใช้ชีวิตปกติเหมือนชาวบ้านธรรมดา เขาไม่เคยยึดติดกับอำนาจ เกียรติยศ ตำแหน่งทั้งไม่แสวงหาผลประโยชน์ แก่ตน หากการกระทำทุกอย่างที่เป็นผลประโยชน์ต่อส่วนรวม แม้จะลำบากเพียงใดเขาก็ไม่เคยปฏิเสธ เช้ามืดวันที่ สิบสอง สิงหาคม ทหารพม่านับร้อยพร้อมอาวุธครบมือ บุกเข้าปิดล้อมกระท่อมในหมู่บ้าน โทกอกโก้ ชันเมืองพะสิ เสียงปืนรัวดังก้องสนั่นหวั่นไหว ครึ่งชั่วโมงผ่านไป ความเงียบเข้ามาเยือนแทนที่ เมื่อแสงเช้าโผล่พ้นจากขอบฟ้า ชาวบ้านต่างออกจากบ้านมุ่งไปอย่างจุดเสียงปืน เปียดเสียออกมามุงดู พบเพียงคราบเลือดแดง ฉากอับทาแผ่นดิน